นะคะ ในส่วนของบทที่ สิบเอ็ด ต่อ ในเรื่องของระบบธุรกิจอัจฉริยะและความสามารถในการวิเคราะห์ ระบบธุรกิจอัจฉริยะและความสามารถในการวิเคราะห์ จะสามารถส่งมอบข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นแบบเวลาจริง เรียลไทม์ ให้แก่ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ และเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจข้อมูลและดำเนินการตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว เครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ทางธุรกิจแบ่งออกเป็น หก ฟังก์ชัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายมีดังนี้ ตัวแรกคือรายงานผลผลิต Production Report รายงานเหล่านี้ได้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าตามความต้องการประเภทอุตสาหกรรม เช่น ถ้าเป็นการขายก็จะเป็นเรื่องของการคาดการณ์ยอดขาย ถ้าเป็นศูนย์บริการลูกค้าหรือ call center ก็จะเป็นเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้า ถ้าเป็นเรื่องของการตลาดก็จะเป็นประสิทธิภาพแคมเปญ ความจงรักภักดี การกลับมาของลูกค้า การวิเคราะห์ตลาดแบบกระเช้า ถ้าเป็นการจัดซื้อจัดจ้างและการสนับสนุน ก็เป็นค่าใช้จ่ายทางตรงและทางอ้อม ในการจัดหานอกสัญญาจ้าง ประสิทธิภาพซัพพลายเออร์ ถ้าเป็นห่วงโซ่อุปทาน ก็เป็นการบันทึกสินค้าขาดตลาด สถานการณ์เติมเต็มสินค้า ถ้าเป็นสถาบันการเงินก็จะเป็นบัญชีแยกประเภททั่วไป บัญชีลูกหนี้ บัญชีเจ้าหนี้ กระแสเงินสด ถ้าเป็นทรัพยากรมนุษย์ก็เป็นผลการทำงานพนักงาน การชดเชย การแบ่งกลุ่มแรงงาน การรักษาบุคลากร ข้อที่สองก็คือรายงาน รายงานคุณลักษณะ รายงานคุณลักษณะผู้ใช้จะเป็นผู้ป้อนค่าตัวแปรหลายตัวเข้าไปในตารางสาระสำคัญ เพื่อใช้ในการกรองข้อมูลและแยกผลกระทบของตัวแปรแต่ละตัวออกจากกัน ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นผู้บริหารร้านสตาร์บัค คุณอาจจะพบว่าลูกค้าที่อาศัยอยู่ฝั่งตะวันออกของเมืองส่วนใหญ่ซื้อกาแฟดื่มในตอนเช้า ขณะที่ลูกค้าทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือจะซื้อกาแฟดื่มตลอดทั้งวัน การค้นพบนี้อาจนำไปสู่การตลาดและแคมเปญโฆษณาที่แตกต่างกันในแต่ละภูมิภาค ข้อที่สาม เรื่องของ Dashboard Dashboard หรือตัวชี้วัด เป็นเครื่องมือสำหรับการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของภาพ ที่แสดงผลการดำเนินงานตามที่ผู้ใช้กำหนด ข้อที่สี่ แบบสอบถามเฉพาะกิจ การสืบค้น การสร้างรายงาน เป็นเครื่องมือ เครื่องมือเหล่านี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสร้างรายงานตามแบบฉบับของตัวเองขึ้นอยู่กับคำสั่งและการสืบค้น การเจาะลึกเป็นความสามารถในการอธิบายที่มาของข้อมูล สรุประดับสูงเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม การพยากรณ์สถานการณ์และโมเดล เป็นเครื่องมือเหล่านี้ เครื่องมือเหล่านี้รวมถึงความสามารถในการพยากรณ์เชิงเส้น การวิเคราะห์สถานการณ์แบบสมมุติ และการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือมาตรฐานทางสถิติ ขอจบในส่วนนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ